When I met you in
วีดัสสวัสดีครับผมนนเคแซดเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ nixzop ของ Minecraft Onepiece นะครับผมก็ นี้ก็ผมก็เล่นมาประมาณ 3 วันแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะ ก็สามารถเล่นได้ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ ในเกมนี้ก็อาจจะมี quest ประมาณ 70 กว่า quest ขึ้นไปนะครับ ส่วน เกาะต่างๆก็มีมากกว่า 50 เกาะนะครับ ขออภัยเสียงรบกวนล่วงหน้าด้วย ก็อันนี้ก็เป็นพลังขั้นแรกพลังขั้นรองครับ สามารถซื้อได้ ใช้เขียว ไม่มีเขียวด้วยใช้เหล็กใช้ทองใช้เพชรใช้เอเมอรัลด์ได้ จะซื้อ นี่เป็นโจรสลัดนะครับ มันน่าจะเพิ่งอัปเกรดมาใหม่ ฆ่าแล้วก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะ ฆ่าไม่ตายด้วยฮะ ช่างมันครับ ก็ สำหรับเกมนี้นะครับก็ โทษครับ ก็จะมีพวกทั่วไปนะครับ ก็พวกฮาคิ เกาะ เดินชมจันทร์ ท้าวายุ ก็โซ แล้วก็พวกดาบก็ มีตาม quest ไม่ก็ อันนี้เป็นที่แรกของประจำวัน มีเซตเติมครบด้วยนะครับ เติมครบ 2,000 บาทก็จะได้อันนี้ นี่ อันนี้เลย นี่ สมมติอันนี้ก็ได้นี้ อันนี้ก็ได้นี้ ใบแรกของประจำวันก็คลิกขวาได้ทุกวันครับ อันนี้ก็รับเรือฟรีครับ เรือเล็กนะครับสำหรับใครที่อยากได้เรือใหญ่ครับ ก็ติดต่อแอดมิน150ฟูครับ ตามนั้นนะ แอดมิน เจ้าของเซิร์ฟครับดิกแซด แอดมินคิตตี้ควีน สตาฟไฮลิท วิธีการเล่นก็อ่านกันได้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหาแร่สามารถเอาไปแลกเป็นเงิน แล้วก็เอาไปซื้อของกันได้ นะครับผมก็ ตามนั้นนะอันนี้ก็เป็นท่าเรือ มีให้สู้กันได้ ตายแล้วของตกนะครับ ถ้าเป็นยศธรรมดาแบบผมเนี่ย ตายแล้วของตก ถ้าเป็น MVP นะก็ตามคนที่เขียนครับเห็นไหมข้างบนเนี่ย MVP เนี่ย ตายแล้วมันจะระบุนะครับต้องไปซื้อเอา หรือเป็นยศ YouTube ครับก็ได้ ก็ สำหรับเกมนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เกาะสักเกาะหนึ่งแล้วแหละ อันนี้เราตอนที่มันแจกแผนที่มาครับเราก็สามารถดูแผนที่ได้ มันแจกเรือมาด้วย แผนที่ เราไปเกาะไหนดีนะ เกาะไหนดีนะ ไหนเนาะ อ๋ออันนี้มันเป็นเกาะ ทะเลทรายนี่นะ ดูนี่ก่อน ที่เราอยู่ สมมติเราจะไปเกาะ เกาะนี้นะ ก็ สามารถ mark จุดได้เกาะ กดผิดอีกแล้ว สมมุติเราจะไปเกาะนี้ก็ได้เกาะ สมมติเราจะไปเกาะนี้ก็สามารถอันนี้ mark จุดเข้าไป ก็คิดว่า เกาะ ที่จะไปหรือจะอะไรก็ได้นะ ก็เซตเอาไว้ ก็ ขับตาม หาทิศทางที่แน่นอนนะ หรือว่าไปเกาะนี้ผมก็ต้องไปฝั่งนี้ เดินทิศทางไป ผลไม้ปีศาจก็มีขายครับอยู่ในเซิร์ฟ500 point เกมนี้ก็ ไม่แหลกครับไม่แหลกแค่นี้ลื่นไม่แหลกครับไม่แหลก ก็วางเรือเลยที่น้ำ ก็ ดูแผนที่ด้วยครับเวลาเราไป เรือพวกนี้มันมีเรือใหญ่ก็มีขาย450ได้ครับ แต่เรือบางทีอาจจะโดนขโมยได้ครับผมก็ ส่วนใครที่อยากเล่น เกมนี้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าซื้อเรือสามารถตกแต่งได้ครับเช่นเรือประเทศไทยมาเลยนะครับก็ บางคนก็เป็นเรือวันพีชเรือลูฟี่นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin พวกลูฟี่ พวกเอสพวกโซโลก็สามารถติดต่อกับแอดมินได้ครับหรือว่าซื้อที่หน้าเว็บเลยก็มี เดี๋ยวจะให้พวกลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับก็ วันนี้ก็มาทัวร์เซิร์ฟเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปดูจุดที่เรามาก่อน นี่มีน้ำวนด้วยปึ๊บลงไป โง่โคตรเดียว ก็ถ้า บอกไว้ก่อนนะครับเรือถ้าไปชนอะไรคือมันแตกแล้ว มันไม่ทนทานไม่อึดทนมา ครับก็ สมมติไปชนกับปลาอะไรประมาณนี้ก็แตกไปเลย แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผมก็ใกล้ถึงแล้ว ก็ตรงไปตรงไป ไปตรงไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เอาทั้งหมด ไม่ตกลงไป ก็บางคนก็ทิ้งเรือไว้เนี่ยเพราะมันออกกันหมดก่อน ก็ทิ้งเรือก็ไปชนเรือ เรือก็ปลิว มา เป็นของที่สปีดีนะเรือ เรือ โยเรืออื่นมาก็เอาวิ่งได้ เรือใหญ่คนอื่นก็ โดได้แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะเขาซื้อมา เราไม่ได้ซื้อเดี๋ยวไปขโมยมันไม่ดี สำหรับคน ที่เข้าเล่นนะครับมันก็จะมี ให้เลือกอยู่3รูปแบบนะครับก็เป็น ทหารเรือโจรสลัดแล้วก็นักล่าค่าหัวนะครับผม ส่วนแอดมินบอกว่า ขับไปเรื่อยๆก็จะมีแบบ เป็นค่าหัวจริงๆเลย ครับ เห็นเดทไว้ตายโคตรเยอะเลยครับตอนนั้นพอดีผมเดินไปแจกไม่รู้ตอนนั้นมันเล่นใหม่ๆเซิร์ฟนี้ผมก็เล่นได้3วันผมบอกไปแล้วนะ ส่วนวันนี้ผม กลับบ้านเร็วอ่ะไม่ได้กลับบ้านเร็วเดี๋ยวไม่ได้ไปเรียนเลยครับเพราะว่า วันนี้ไปสมัครสอบโรงเรียน ครับก็ กลับมาก็โปรโมทเลยครับทัวร์เซิร์ฟเลย เซิร์ฟนี้ก็สนุกครับ ใครที่อยากเจอผมก็ ห้อง นี้ เลย ส่วนคนที่ใช้ผลไม้ปีศาจนะครับ สามารถอ่านกฎได้ที่สปานะครับ อย่าใช้ตรงสปาเด็ดขาด เพราะว่าถ้าพบเห็นอาจถูกแบนได้เลยครับ ก็สิ่งไม่ใช้สิ่งไม่คุ้มค่า ใช้ได้ที่ท่าเรือ ผมไม่แน่ใจว่าเกาะใช้ได้เปล่าถ้าจะใช้ได้ ตอนนี้ก็ถึงเกาะที่ผมจะมาแล้วครับ ก็ไปดูเลย นี่เกาะมันก็จะมี quest ต่างๆให้เราทำนะ ชนพอดี แล้วผมก็เดิน อ๋ออันนี้ก็เป็นเกาะที่ไอ้แก่ครับ มันจะให้เรามา เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันท้าทายว่าเจ้าเคยได้ยินโพลิกิตไหม ที่เขาบอกว่า โพลิกิต เขาเรียกว่าโพลิกิตกัน ข้าโตมากับหินนั่นเลยอ่ะ ถ้าเจ้าอยากเห็นปีนขึ้นไปให้ดู แต่ข้าว่าเจ้ามันอ่อนเกินไปเว้ย ที่จะปีนเขาได้ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าปีนไปยอดได้ข้ามีรางวัล quest เสริมก็มันก็ขึ้นตรงนี้ โอ้ย10 อัน quest เสริม quest เสริม เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้ากำลังถูกตะแก่ดูถูกนะ ให้เขารู้สิว่าเราทำได้ อ่ะก็สำหรับคนที่ กดสปานะครับ ก็ถ้าอยากให้มาครับ ไม่อยากให้คนอื่นมาตามล่าหรือว่า สมมติว่าเราลืมแล้วอยู่ดีๆเราไปสปาแล้วก็กดเสร็จตรงนี้เอาไว้ ว่าเราอยู่เกาะไหนครับ ก็ส่วน ตามที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมี ของในหีบต่างๆครับ สมมติตรงนี้ครับก็จะมีของอยู่ นี่มันก็จะเจอหีบ มาดูกันหีบนี้มีอะไร อ่ะก็รู้ได้ขโมยมาแล้ว หน้าที่จะสอน ผมก็ขี้เกียจเดินนะมันไกล ผมพุ่งไปเลยอ่ะพุ่งเลยเดินชนกันไปเลย quest ก็มีเยอะนะครับกว่า70 quest เลยด้วยกัน เกาะก็มีกว่า50เกาะ ยิ่งสูงยิ่งของดีครับก็ quest เสริมก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ก็ลงไปเลยครับ ลืมบอกไปเกาะนี้มันแบบ โอ้มีอะไรเกิดด้วย มีหมูสปาวด้วย ไปลงไป อ๋อ เค ครับก็ มาส่ง quest ให้แก่ที่เดิม เฮ้ย เจ้าขึ้นไปได้ไงฟระ มันก็จะให้ของขวัญมาไม่ให้ของฝรั่งมาครับขอบคุณครับ ก็ ถ้าคนที่อยากได้แผนที่ไปพิกัดต่อไปก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย ตามเล่มนี้ได้เลยครับก็ หรือว่าจริงๆอยากซื้อนี้มาว่ะ แต่กับ เดี๋ยวค่อยซื้อเลย เพราะว่าผมจะมาเปลี่ยนนี่ เอามาขยายพลัง ให้ใหญ่ขึ้น ผมก็พามาเกาะแล้วครับก็ต่อไปก็ กลับสปาวเลยก็พิมพ์ทับสปานะครับก็รอ10 วินาทีนะครับ รอแป๊บนึง10 วินาทีเท่านั้น ตามที่ผมบอกนะครับครั้งก็คือนี้ ครั้งคือนี้นะครับก็เก็บของก็ได้ ของผมก็เต็มแล้วแหละ เต็มแล้วของเต็มแล้ว ไม่คุ้มค่า นะ โอเค แลกเปลี่ยนเงินก็ตรงนี้เลย ตัวสลัดตรงนี้เอาไว้ตกแต่งให้สะอาดก็ได้ ก็ นี่ก็เป็นพวกแลกอาวุธใหม่ ซื้ออาวุธอะไรพวกนี้ก็เข้ามาดูได้ ซื้อเกาะซื้อโล่ มาดูได้นะ ขายชุดเกาะขายโล่ขายอาวุธ สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ครับ ก็ โหลดกันเล่นได้ใต้ description เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ